เหลืองอร่ามสง่างามมากครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ วัดหลวงพ่อโสธรครับ ฉะเชิงเทรา ปัจจุบันนี้มีที่จอดรถสะดวกสบายครับ 5 ชั้น เช้าๆนี่ก็มีของขาย นะครับ ร้านค้า พืชผักผลไม้ ขนมของฝาก หมากพลู มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวสด กล้วยครับ แล้วก็พวกกระท้อนสับปะรดกวน ไม้ธูปเทียนแล้วครับ8 โมงเช้าพอดี ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ถวายเครื่องสังฆทานหรือว่า
เดี๋ยวไปปิดทอง หลวงพ่อโสธรกันครับ
แต่จะเข้ามหาวิหารได้เลย แต่ท่านใดที่จะแลกเงิน แลกแบงค์ย่อยเข้าไปที่ห้องหนึ่งครับ ราคาค่าไฟร่วมบำรุงการศึกษา แล้วก็ตู้บูรณะพระโบสถ นะครับชีวิตโคกระบือครับ
จุดนี้จะเป็นทางที่ ชาวบ้านไปซื้อไข่ครับแก้บน เอาไข่ไปต้ม เต็มเลยครับด้านใน
ข้าวหวานเครื่องดื่มมาถวายขอพรหรือแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร
พอดีทางพระเขาบอกว่า หลวงพ่อโสธร องค์จริงนะครับ จะอยู่ในบริเวณ วิหารแห่งนี้ที่กำลังปรับปรุงอยู่ แต่ก็สามารถเข้าไปได้ว่างั้นครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไป ด้านในนี้ดูครับ ตรงนี้จะเป็นโซน ดาวเรืองนะครับ ด้านในคือ หลวงพ่อโสธรองค์จริงครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้า เหลืองอร่ามสง่างามมากครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ เมื่อกี้นี่ครับนี่น้องคนนี้ หยิบลอตเตอรี่ให้ผมใบหนึ่ง อยู่ดีๆวิ่งไปหยิบเลยครับ ก็เลยต้อง ได้มาหนึ่งใบ นี่ น้องหยิบลอตเตอรี่ให้ ตัวนี้ก็เป็นที่ ขายของ ไม่ว่าจะเป็นขนมจาก มีขนมจากเยอะมากครับ ร้านค้านี่ก็ น้ำตาลมะพร้าว ปูเค็มหอยดอง
ไม่ได้
ก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ครับ ตลาดของหลวงพ่อโสธร เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ไปกันครับ